Sunday Channel อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ในทุกสัปดาห์นะครับ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sunday Surf and Skate Channel อีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับรบกวนกดติดตามและเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราในการทำคลิปดีๆด้วยเช่นกันนะครับ ก็หลังจากที่ผมนะครับได้เล่น Surf Skate มาสักช่วงหนึ่งแล้วนะครับ ก็รู้สึกว่าอยากจะลองไปเล่นบอร์ดอื่นบ้างนะครับ เลยสนใจสเก็ตบอร์ดนะครับผมก็เลยจะลองประกอบสเก็ตบอร์ดเล่นเองนะครับผมก็มันจะประกอบยากไหมนะครับ เดี๋ยวลองไปดูกันเลย
ก่อนไปประกอบนะครับ เดี๋ยวผมพามาแนะนำนะครับว่าไอ้ที่ผมนะครับ ซื้อมาประกอบเป็นชุด มันมีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกคือแผ่นนะครับผมแผ่น Preduce ขนาด แปดจุดห้า นะฮะ อันนี้เป็นลายใหม่เลยนะครับ ถือว่าสวยมากๆนะครับ Preduce ผิวดีนะครับผมใครสนใจครับแบรนด์ไทยนะฮะ support แบรนด์ไทยถือว่าสวยงามมากๆเลย ต่อมาครับ truck นะครับผม Independent นะครับ Hollow นะครับ มันรู้สึกว่ามันเบากว่าตัวธรรมดามากๆเลยนะครับ อันนี้ก็ยังไม่เคยใช้นะ ก็ลองเอามาใช้ดูนะครับ ก็คู่หนึ่งนะครับผม เป็นขนาด หนึ่งสี่เก้า นะครับ ใช้กับแผ่น แปดจุดห้า พอดีเลยครับ Preduce นะครับที่ได้มานะฮะ Independent Renoy นะครับ เป็นโปรสเก็ตชื่อดังนะครับ
Okay.
ลูกยาง bushing สีดำนะครับ สำหรับ Truck Indie State Hollow ตัวนี้นะครับ มันต่างจากตัวธรรมดายังไงครับหนึ่งนะ Kingpin มันเป็นรูนะครับ มันช่วยลดน้ำหนักได้ แล้วก็มาดูที่ตัว hanger ก็เป็นรูเช่นเดียวกันนะฮะ อ่า มันเลยช่วยลดน้ำหนักไปได้ ต่อมางานล้อครับ Spitfire Formula โฟร์ นะครับ ก่อนอื่นต้องบอกว่าไม่เคยใช้ Spitfire มาก่อนนะฮะ แต่หลายๆคนเนี่ยนะครับนิยมใช้กันมากนะครับ ก็จะเป็นของ Conical Full นะครับ รุ่น Conical Full ขนาดนะครับความแข็ง เก้าสิบเก้า เอ สวยงามครับ ล้อขนาด ห้าสิบสาม กระดาษทรายครับ Jet Sub นะครับผม ผมรู้สึกว่า มันเกาะติดเท้าดีมากๆเลยนะครับ ก็เลยใช้ Jet Sub มาตลอดเลย ลูกปืนครับ Bronson นะครับผม Speedco Next Generation Bearing จี ทู นะครับ อันนี้ ก็ลองใช้ดูนะฮะ ยังไม่เคยใช้นะว่ามันดีเปล่า ต่อมาเป็น riser นะฮะ ผมชอบเล่น truck สูงๆ สเก็ตสูงๆนะครับ ก็อันนี้จะช่วยให้ ล้อกับแผ่นไม่ติดกันนะฮะ ซึ่งปกติต้องบอกว่า truck Indy มันก็สูงอยู่แล้ว น็อตนะครับ ของ Shake Junt นะครับ แล้วก็เป็นสติกเกอร์นะครับ ก็หาซื้อได้ตามร้านทั่วไปนะครับ
Okay.
อุปกรณ์ที่เราจะไปประกอบกันนะครับ มีคัตเตอร์นะฮะ ติดกระดาษทราย แล้วก็ skate tool นะครับ ที่จำเป็นมากๆเลยนะในการประกอบสเก็ตบอร์ดครับ เดี๋ยวเราไปประกอบกันเลย ไปดูกันเลย เริ่มแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาติดกระดาษทรายก่อนเน่ Jet Sub นะครับ ว้าว ดูแล้วนะครับ ลายข้างในตรงนี้มันสวยมากๆเลยนะครับ ผมก็อยากจะเว้นที่เอาไว้นะครับ เอาไว้โชว์ลายนะครับ ด้านนี้เดี๋ยวเราจะมาตัดกระดาษทรายกันก่อน แบ่งกระดาษทรายเป็นสองส่วนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแปะโน้ตกับเทลกันไปดูกันเลยตอนนี้ได้แบบนี้แล้วนะครับ ผมกระดาษทรายติดแล้วนะครับ แล้วจากนั้นเนี่ยให้เอานะครับ skate tool เนาะที่มันเป็นตัวที่ไขน็อตนะครับ ผมก็รูดด้านข้างนะครับใช้ไขควงนะฮะในการขูดกระดาษทรายนะครับ ให้มันเป็นรอยอย่างนี้นะครับ เป็นรอยบอร์ดนะฮะเพื่ออะไรเพื่อเราจะทำการตัดนะครับเวลานิดนึงนะฮะเดี๋ยวเอาต่ออีกนิด
Okay.
เริ่มเป็นรูปร่างรูปทรงแล้วนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเก็บขอบอีกนิดนึงนะ ยังมีขอบบางอันที่ยังไม่ค่อยเนียนอยู่นะครับตอนนี้ติด grip tape ที่แผ่นเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่มันจะมี grip tape เหลืออยู่ เราจะมาขัดนะครับ ด้านข้างบอร์ดกับกระดาษทรายนะ เพื่อให้มันเรียบเนียนมากยิ่งขึ้นกว่านี้นะครับ
Okay.
เรียบร้อยแล้วนะครับผมถือว่าสวยงามมากๆเลยนะ เดี๋ยวไปติด truck กันดีกว่า ตอนนี้นะฮะเราติด grip tape ที่แผ่นของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ สวยงามมากๆเลย เราจะมาติด truck กันนะครับผม อย่างแรกเลยนะฮะ คือต้องแกะน็อตก่อน ในเช็คจังนะครับ
Okay.
แถมติ๊กเกอร์ด้วยนะสำหรับน็อตที่ให้มานะครับ หลักๆมันก็จะมีอยู่ แปด ตัวด้วยกันนะครับผม แล้วก็จะมีให้สีที่แบบโดดเด่นมาด้วยนะ เพราะอะไรเนาะ บางทีเราจะได้รู้จักหน้าหลังนะครับ อ่า อันไหนเป็นนะครับ nose อันไหนเป็น tail นะฮะ อันนี้เราสามารถแบบนะครับ ใส่น็อตไปได้นะ เราจะได้จำได้นะครับ ก็หันหลังแผ่นมานะครับ เอาน็อตใส่ลงไปอ่า ใส่ลงไปแบบนี้เลยนะครับ มันจะเป็นการเจาะกระดาษทรายเนาะ ตอนนี้กระดาษทรายมันบังอยู่นะครับ งอผมน็อตใส่ลงไปเลยโอเค เนี่ยครับ สังเกตเห็นน็อตนะครับ จากนั้นเอาน็อตออกนะครับ เพราะเราต้องขัน truck เข้าไปแทนนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาใส่ truck กันก่อนนะครับ วิธีใส่ truck ง่ายๆเนาะ บางคนยังงงอยู่นะครับ ว่าเอ้ย ด้านหน้าด้านหลังเนี่ยมันใส่ยังไงนะครับ เวลาใส่นะฮะ ลองดูนะฮะ ให้ลูกยางมันหันหน้าเข้าหากันแบบนี้นะครับ ลูกยางนะ หันหน้าเข้าหากันแบบนี้ โอเค เดี๋ยวไปใส่กันเลยโอเค ใส่น็อตแล้วเรียบร้อยนะครับ จากนั้น riser ครับ ตัวที่ทำให้สเก็ตสูงขึ้นนะครับของผมหมุนน็อตเข้าไป แล้วจากนั้นนะครับเราก็จะสเก็ตทูไขให้มันแน่นนะครับ แต่ไม่ต้องแน่นมากนะ โอเคครับ ตอนนี้ก็ไขน็อตเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะไปใส่ล้อนะครับ หลังจากที่เราติดกระดาษทรายไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็ใส่ทักไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ล้อกันนะครับผม ไปดูกันเลย ก็จะมีล้อนะครับ Spitfire ตัวนี้นี่เอง ก็แถมสติ๊กเกอร์มาให้ด้วยนะครับ ลูกปืนนะครับผม ผมใช้บรอนสันนะฮะ ลูกปืนบรอนสัน นี่นะครับลูกปืน มีแกนล้อมาให้ด้วยนะครับ ทั้งสี่ล้อ ก็เราจะใช้ skate tool นะครับ ไขเจ้าตัวนี้ออกมา ไขน็อตที่ truck เนาะออกมาก่อน มันก็จะมีแหวนมาให้ด้วยนะครับ สองวงนะฮะ จากนั้นนะครับ เอาลูกปืนมาเลยนะฮะ ล้อหนึ่งเนี่ยมันจะใส่ลูกปืนสองอันนะครับ ใส่ลูกปืนสองอันคือหน้ากับหลังนะฮะ ถ้าไม่รู้จะใส่ยังไงนะครับ เราเอาลูกปืน นะครับ เอาแหวนใส่ไปหนึ่งอันก่อนเนาะ ลูกปืนนะครับ อ่า เราใช้วิธี เอามือดันลงไปอย่างนี้เลย อีกข้างหนึ่งใช้วิธีเดียวกันนะครับ แล้วก็เอามือดันลงไป โอเคนะฮะ ตอนนี้ลูกปืนอยู่ในล้อแล้วนะฮะ หนึ่งข้างเรียบร้อย ใส่แหวนลงไปนะครับ ข้างนี้ นะฮะ ลูกปืนอยู่ในล้อแล้วนะครับ ล้อหมุนได้แล้วนะ เอาแหวนใส่ลงไปหนึ่งอันนะครับ เอาแหวนใส่ลงไปหนึ่งอัน แล้วก็เอาล้อใส่ลงไป เอาแหวนใส่ไปด้วยนะครับ จากนั้นขันน็อตเลย เนี่ยพอใส่ล้อได้แล้วต้องขันน็อตลงไป แน่นอนครับ เราอาจจะต้องเว้นช่องว่างไว้นิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าแน่นไปเนี่ย ล้อเรามันจะไม่หมุนนะ ก็ให้มันมีช่องว่างระหว่างล้อด้วย มาอีกด้านหนึ่งนะครับ เอาแหวนใส่ลงไปก่อนนะครับ จากนั้นก็ลูกปืน เอาล้อดันลงไปนะครับ อีกด้านหนึ่งนะฮะ เอาล้อใส่ไป ใส่ไปนะครับ แล้วก็ขันน็อต ลูกปืน อันนี้ขันแน่นไปนะครับ สังเกตล้อมันจะไม่หมุนเลยนะฮะ ก็ต้องปล่อยให้มันมีช่องว่างระหว่างล้อด้วยนะครับ เนี่ย อย่างเงี้ย ล้อมันหมุนไม่ได้นะ โอเค ไหลลื่นนะครับล้อ ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับ New Board Setup ของผมนะครับผมก็ยังไงเนี่ยจะลองไปเล่นกันดูนะครับผมไปลอง test ว่าเฮ้ย feeling มันเป็นยังไงให้กับเพื่อนๆได้ดูนะครับ โอเค ไปชมกันเลย
Sunday Channel อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ในทุกสัปดาห์นะครับ